ยามบุญมาวาสนาช่วยที่ป่วยก็หายที่นายก็รัก ยามบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยที่ป่วยก็หนักที่รักก็นาย
ค่ะ
มันสิเป็นจริงคือจังคำพุทธภาษิตบูรพาจารย์เพิ่นกล่าวไว้บอกก็พากันเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่ง แต่สิ่งสำคัญก็คือขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกคนของหลวงพี่ดีกว่าเดานี่ ที่ได้รับชมรับฟังผ่านทางช่องเจ็ดหนึ่งหกห้า Channel แล้วก็มหาเฮง
ค่ะมหาเฮง
ของเฮานี่ อ่าจงพากันมีกำลังใจสร้างแรงบันดาลใจขึ้นทุกวันทุกวันคือจังเฮาอาบน้ำซุมื้อนี่ล่ะเนาะว่า
หลวงพี่ดีกว่าเดานะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่มันผ่านไปก็ถือเป็นประสบการณ์เรียนรู้เพิ่มเติม
ค่ะ
จังซี่ล่ะ เอ่อเป็นจังใดแน่น้อ เนาะ
<laughs>
เว้าแล้วก็ที่เลขออกแล้วอะไรก็มาเว้ากันตามความเป็นจริงนั่นล่ะบ่ได้คุยโว้โอ้อวดหยังเกินความเป็นจริงดอก
ครับผมเนาะ
หลุดก็ยอมรับว่าหลุดเข้าก็ยอมรับว่าเข้า
ค่ะ
แล้วก็ยอมรับว่าได้เว้าไว้อีหลีอยากซื้ออยากถือก็ให้ซื้อแม่นบ่ล่ะ
อืมแม่นค่ะ
อ่าเป็นคำเว้าที่เว้าก่อนเลขผลประกาศเด้คันหามันบ่ออกมาผู้ข้าก็ยอมรับคือเก่าว่าได้เว้าไว้ก็ปรากฏว่ามันบ่ถูกอีหลีก็สิได้ยอมรับคือเก่า
ค่ะ
อ่า ก็เป็นห่วงอยู่ดอกหลายๆคนก็คิดว่าคงจะมีนะใช้คำว่าคงจะ คิดว่าศูนย์มันสิมาบนมันสิแม่นอยู่บ่ ว่าซั่นว่าหลวงพี่ก็วิตกบ่น้อยคือกันเด้ ย่านให้บนออกล่างนั่นแหมผู้ใดเขาก็ว่าเอาศูนย์มันมาล่างศูนย์มาล่าง
อื
โอ้แต่ว่าหลวงพี่ยังอยู่บนคือเก่าอยู่ตั้งแต่ตองวดได้มหาเฮง
ม อ่า ครับผมเนาะถือว่า
อ่า
แม่นครับผมถือว่าแม่นยำครับผมเนาะ ฟันมาบนเนาะ หลวงพี่ดีก็เดาครับผมเนาะ
ก็ สำหรับสำหรับคำติและคำชมผู้ขานี่สิ น้อมนำมาสำรวมไว้ในกายวาจาใจให้เก่าหลาดแต่ว่าก็คือกันคือว่านั่นล่ะบ่มีไผรู้ล่วงหน้าเนาะ
ครับผม
เพิ่นว่าขึ้นอย่าหลงลงอย่าท้อว่าซั่นครูบาอาจารย์เพิ่นสอนไว้ บ่ถูกก็อย่าได้ท้อถอยสู้ไปลมหายใจยังมีสักวันหนึ่งความหวังคงจะเป็นจริงขึ้นมา
<laughs>
อ้าวบัดนี้เฮาก็มากล่าวไปพร้อมกันโลดหลวงพี่สิ บ่มีอิหยังอยู่ในปากคายออกอ้าปากให้กันเห็นให้กันเบิด
โอ้สิให้มาสิให้
นะ
สิให้ต้องก่อนว่าอ่าหลวงพี่เนาะครับเนาะ
ตองวด
โอ้ค่ะ
ตองวดแหมีแหมีจักผืนที่ว่านให้เบิดบ่ให้ค้างให้คา
โอ้
<laughs> เอาขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ
เปรียบเสมือน ว่านป่าในหนองนะ
ครับ
ว่านหาป่าในหนองอ้าวหนึ่งกรกฎาคม
เอาพี่น้อง จดไปน้ำกันนะครับเนาะ ถือว่าเขาเต็มๆเนาะพี่น้องว่าเพิ่นฟันศูนย์บนเนาะงวดที่ผ่านมา พี่น้อง ศูนย์เจ็ด
หนึ่งกรกฎาคมหกห้า
ค่ะ
วิ่งบน
อืม
วิ่งบน
อืมแตกคัก วิ่งบนค่ะหลวงพี่
แปด
โอ้วิ่งบนแปด
ฟังไม่ผิดวิ่งบนแปด
<laughs> ฟังไม่ผิดเป็นไร
โอ้แปดครับผม
แปดจะมาไหม เรามาลองลุ้นด้วยกันต่อไป
ครับผม
วิ่งล่างคราวนี้วิ่งล่างเด้อ เก้า
อืม โอ้ มาสูงเนาะงวดนี้
เลขสูง
เลขมาสูง
ไม่แน่ไม่แน่ทุกอย่างเป็นไปได้ศูนย์มันมาแล้วมันอาจจะไล่ เรียงแต้มถอยลง
<laughs>
ศูนย์นี่ถือว่าเลขสูงเนี่ยบ่ต่ำเด้
บอกครับ
เลขสูงเด้อ่าเพราะว่ามัน
อืม
อืม
เก้าแล้วก็สิบสิบก็ศูนย์แทนสิบนั่นเด้
อืม
บาทนี้เลขสามตัว หางแรก จะสังเกตว่าหลวงพี่บ่ได้แสดงเลขหลักร้อยมาเด้อวันนี้เด้อผู้ใดมักหลักร้อยนำหลวงพี่ก็พากันว่าไปบ่มักก็หาตัวที่คิดว่าใช่นะมาใส่เอาเด้อ
อืม
หางแรก
ค่ะ
แปดห้าแปด
แปดห้า แปด
แปด
อ๋อเลขสามตัว
เลขสามตัวหางแรกย้ำแปดห้าแปด
อ๋ออ๋อสามสามตัวบน
แปดห้าแปดครับผมเนาะ
ครับครับหางที่สองเด้อ สาม ห้า แปด
พี่น้องเอ้ย
บ่หนีไปใส่ดอกย้ำมันยุ่นบักเลขแปดนี่ล่ะ
<laughs> มันออกแต่ตัวเก่าอยู่เจ้
มักไหม คือจังมันเป็นยิ่งหยังจักอย่างแปดกับห้านี่มันคือจังมันฝังชิปไปในสมองหลวงพี่นี่ไหม
<laughs>
วังหันกับมีได้แปดห้าห้าแปดห้าก็ได้
แม่นครับ มีมีว่าหั่น
อืม
อืม
แม่นจำได้บ่ ปีนั่นแม่นโยมแอดมินทั้งสอง
ครับผม
ที่มันเลขสามเลขสามตัวออกรางวัลที่หนึ่งเจ้าจำได้บ่
อื
ปีไก่นี่บ่เหรอปีก่อนนะก็
ม
ข่อยยัง บ่ลืมเหตุการณ์นะแต่ว่าข่อยอาจจะจำตัวเลขสับสนแต่ก็รู้ว่ามันมีสามสามตัวเท่านั้นที่มันออกรางวัลที่หนึ่ง มัน
อืม
แปดห้าแปดหรือสามห้าแปดนี่แหละเลขรางวัลที่หนึ่งงวดนั้นปีนั้นนะ
ครับผม
อ่าเป็นได้เด้เจ้าเป็นได้เด้ข้างล่างออกสามแปดงวดอ่า งวด อ่าสมเด็จองค์พระเพิ่นโดดล่มมันไหม
อืม
หมวกเลขหมวกกันน็อกเพิ่นมันออกสามแปดไหมแปดสามไหม
<laughs>
อ่าเลขบนออกแปดสามแปดห้าสามแปดยังไปจังสิล่ะ
ครับผม
เลขสามตัวออกทั้งบนล่างทั้งรางวัลที่หนึ่งไหม
อื
อ๋ออยู่ใน
งวดนี้
ม
อยู่นำกัน
ก็จะท่าเด้อนี่
อืม
บาทนี้บ่แน่เด้นี่คันแม่นคันแม่นเขียนสาวเดียวรวมกันเป็นทั้งเลขหกตัวไปเด้นี่
อื
แปดห้าแปด
ม อ่า
สามห้าแปดงามบ่ตัววะ
โอ้งามงามงามครับ
โอ้ยหารางวัลที่หนึ่งมีบ่ในโลกนี่ฟุก หลวงพี่ดีว่าเดาฟุกถือบ่บ่ถือเบิดทุกตัวสลับตำแหน่งรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> เออ
อ้าวบาดนี้มาสองตัวบนเด้อ
ค่ะ โอ้เพิ่นให้มาเพิ่นให้มามาหางเดียว
คู่แรก คู่แรกแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งค่ะ
อืม
แปดสาม
อ่า
แปดสามค่ะ
แปดห้า
อืมแปดห้าลืมบ่ได้
<laughs>
ลืมบ่ได้ลืมบ่ลงถิ่มบ่ลงเลย
เออ
กันเด้อมีกันเด้อ
ตัวกันค่ะ
แปดหก
อืม
ตัว
โดนแล้วแปดหกบ่มา
แม่นอยู่ค่ะ
ตะกี้มันออกหกแปด
ครับผม
ที่แรกหลวงพี่ว่าจิ ปรับปรุงสูตรขึ้นมาใหม่สิวิเคราะห์ให้มันดีๆซะก่อนจักสองสามมื้อจังสิออกคลิป อดบ่ได้
อ่า
อดบ่ไหวแล้วค่ะ
ย่านอ้อคันออกช้า
เอฟซีรอ
ตั้งแต่เฮายังคิดเนาะแม่นบ่เฮายังคิดว่าคันออกช้าคนอื่นสิบ่ว่าโตนี่เอาของผู้นั้นผู้นี้มาลงบ่
<laughs>
แม่นบ่ล่ะ ก็เลยคิดว่า ว่าสิเฮ็ดสี่ตัวไปกลับรวมเป็นทั้งบนล่าง ไปบ่ได้เลย เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าก็ถือว่าก็คิดว่าการคิดจังซี่มันก็
ค่ะ
มันจะมีความประมาทเข้ามาแทรกหั่นแหม
ค่ะ
ก็เลยขอ เอาแบบนี้ล่ะไปก่อน
ค่ะ
บนสี่หางล่างสี่หางนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
คือเก่าเนาะค่ะเนาะอืม
บัดนี้ เลขล่างเด้อ
ค่ะ
ล่างวิ่งเก้า
เก้าสาม
เก้าสามค่ะ
เก้าเจ็ด
อืมเก้าเจ็ด
หกเจ็ด
หก เจ็ดค่ะ
อ่าหลายๆคนคงจะงงเดี๋ยวหลวงพี่จะบอกสู่ฟังว่าเลขหกมันมาแต่ใดเลขล่างวิ่งเก้าเอาบอกหกมาแต่ใดสิ
อืม
เอามาแต่ใดอันเจ้ารู้จักบ่
<laughs> มาจะใส่อีกว่าเตี้ย
อ่า เอามาจากบักเก้านี่แหละครับ
โอ้
อืม
หลวงพี่จะไม่ขอใช้คำพูดที่ว่า เก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันหลวงพี่เขียนเลย
อ่า โอ้
หลวงพี่ญาติ เอฟ ซี ของหลวงพี่นี่
เออ
บ่พากันเฉลียวใจนะความฉลาดหลวงพี่บ่ห่วงดอก
<laughs> ครับ
หลวงพี่ต้องห่วงความเฉลียวใจเอใจจักหน่อยนะ
อืม
แต่กี้หลวงพี่มักสิเว้าเรื่องเลขเก้ากับเลขหกระวังเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันเด้อหลวงพี่มักสิเว้าหลวงพี่มักคิดเบิ่งคักๆนั่งคิดให้มันทีตัวว่ามันเขียนเป็นตัวเลขมันก็คนละอย่างนะว่าซั่นเนาะ
เออ
ก็เลยเขียนให้เลยหกเจ็ดนี่นะ
ครับผม
เอากันล่างตัวสุดท้าย เก้าห้า
อืม
อืม
เก้าสามเก้าเจ็ดหกเจ็ดตัวกันเก้าห้านะคะหลวงพี่
ถูกต้อง
อ๋อ
ทีนี้ ขอแสดงความมักส่วนตัวไว้เลยหลวงพี่บอกว่าหลวงพี่ว่านแหนี่ว่านทุกผืนค่ายออกทุกอย่างในปากในมือบ่มีหยังที่กำไว้
ครับผม
เปิดเปิดของที่ปิดหงายของที่คว่ำ อ่า สามตัว ชอบส่วนตัวเน้นส่วนตัวเด้อบ่ได้หมายความว่าจะต้องเอาตามหลวงพี่เบิดผู้อย่างมักไผมักมันเด้
มัก ครับผม
สามห้าแปด
อืม
อืม มักส่วนตัวของอาจารย์เพิ่นเด้อครับเด้อ สามห้าแปด
เบิ่งเด้อหมู่เจ้า บาดนี้เลขสองตัว แปดสาม แปดห้าบน
อืม
เท่ากับตัดให้ได้นี่เนาะแม่นบ่
เออ
ค่ะ
<laughs> ตัดให้
เรื่องบอกเบิดเทิงเทิงตัดให้แต่
อืม
เออ
ว่าก็บ่แม่นว่าตัดแต่เอาตามผู้ขาอย่างเดียวบางตัวอื่นบ่ให้เอาบ่ว่าเด้
ค่ะ
ครับผม
บัดนี้หันมาล่างเด้อ
อืม
เก้าเจ็ดกับ หกเจ็ดนี่ล่ะเอามันโตมันบ่แม่นตัวเดียวกันละถ้าเลขมันคล้ายกัน
เออ เออ
ค่ะ
เออ
<laughs>
นี่ละตัวที่มักเป็นการส่วนตัว
อืม
บาดนี้ ขอเว้าถึงหัวกะทิอีกหัวหนึ่งเบิ่งก่อนบัด ได้ยินแอดเปิดรายการมา เลขห้าน้อย ของหลวงพี่งวดที่ผ่านมาว่าหัน เอฟ ซี บ่แม่นผู้ขานี่มาเว้านำก้น
เออ
เลขออกเด้อีหลีได้ย้อนหลังย้อนหลังเบิ่งก็ได้เด้อก่อนเลข
ค่ะ ค่ะ
ก่อนรัฐบาลเพิ่นประกาศผลแม่นบ่แอด
ค่ะ
ไปเบิ่งดูว่าเลขห้าน้อยไล่ย้อนหลังนับมือนับมือถอยไปถอยไปถอยไป
<laughs>
ว่าศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าสอง
อืม
ห้าหก
แม่นหมดค่ะ
มันออกอีหลีบ่เอา
เออ
อ่ามาออกนี่อีกศูนย์เจ็ดนั่นน่ะ
ค่ะ สามารถไล่วันได้เลยนะคะเนาะผู้ใด
อืม
โอ้ย
มัก <laughs> เป็นแนวทาง
อ่าเคาะระฆังก่อนเบงๆอ่าผู้ใดมัก
<laughs>
เสี่ยงโชคทางห้าน้อยทางลาว
<laughs>
ไปเที่ยวได้เนาะค่ะเนาะ
บ่ บ่ต้องเมื่อย บ่ต้องบ่ต้องลดแห้งให้เมื่อย
วนอยู่ในนี่บ่
ลง อ่าลงตะทุนวนในนี่จนรัฐบาลประกาศผลเอาแม่ มึงเด้อคันบ่แม่นคือผู้ขาว่าผู้ขาว่ามันมีตัวถือ
อ่า
แล้วมื้อนี้สิออกอีหยังสิมีไผรู้บ่เนี่ยบ่รู้ เห็นสิมีโค้งสุดท้ายอยู่ดอกมีโค้งสุดท้ายอยู่
ค่ะ อ่าเพื่อ เอฟ ซี คิดฮอดเนาะหลวงพี่ <laughs> ค่ะ
แม่นเพื่อ ก็ก็เพื่อเพื่อความมั่นใจความมั่นคงของการลงทุนนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อความบ่ประมาทเว้าง่ายๆเนาะบ่
ค่ะ
อ่าสุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้ เอฟ ซี ของหลวงพี่ทุกผู้ทุกคนจง มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเนาะ มันสำคัญที่สุดเด้
ค่ะ
มีเงินมีทองร่างกายบ่แข็งแรงก็โอ้ยก็บ่ซ้ำบ่ว่าแล้วเนาะแม่นบ่
ครับผม
แล้วก็รวมทั้งให้มีโชคมีลาภโดยทั่วหน้ากันเด้ออา
ครับผม
สาธุสาธ
เจริญพ ร
สาธุคุรับผมเนาะ
สาธุค่ะ
สุขๆหวานๆไปกันเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
สำหรับแนวทางหลวงพี่ดีก็เดาครับผมเนาะเข้าเต็มเต็ม
ค่ะ ค่ะ
เนาะพี่น้องศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ฟันบนอย่างเดียว
อ่า
เนาะ
ไปมาแล้วนะคะต่องวด
งวดนี้ปล่อยตามงวดตามที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นแหละเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ เอาเดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งแนวทางชุดตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้